สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา หรือเขมรนั่นเองนะครับ สืบเนื่องมาจากเรื่องของกรณีกุนขแมร์ในซีเกมนะครับ ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนพูด ก็เรียกว่าทำให้งานเข้าตัวเองแหละจริงๆ ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจพูดหรือว่าเขาไม่ตั้งใจแต่หลายคนมองว่ามันก็เป็นนัยยะทางการเมืองของเขาอยู่แล้วล่ะ ลักษณะเหมือนว่าเป็นชาตินิยมนะครับทำให้ทางฝั่งกัมพูชาหรือเขมรเนี่ยคอยตามและโซเชียลของเขมรก็ทำงานเลยนะครับ เคลมอะไรต่างๆ นานาเยอะแยะจนเรียกว่าโอ้มันเกินไปเยอะเกินครับทุกอย่างอะไรที่มีอยู่ในไทยเนี่ยจะเคลมหมดเลย เราก็พยายามอธิบายเขาก็อ้างว่าอุ้ยมันมีภาพในกำแพงบ้างอะไรบ้าง หรือของเขาเป็น UNESCO บ้างจริงๆ การที่จะได้รับการบันทึกไว้ใน UNESCO เนี่ยไม่ได้หมายความว่าตัวเองจะเป็นต้นฉบับหรืออะไรนะครับมันคือมันหมายความว่ามันมีร่องรอยอารยธรรมเกี่ยวกับเรื่องแบบนั้น มันมีสิ่งแบบนั้นที่ควรจะรักษาไว้ในประเทศของของตัวเอง ไม่ได้หมายความว่าประเทศคนอื่นจะไม่มีนะครับ อาจจะมีคล้ายๆกันก็ได้ ตรงนี้ตอนนี้นะครับก็คือทางฝั่งโซเชียลไทยก็เลยแซวว่าโอ้โหอะไรอะไรก็จะอ้างอ้างกำแพงอย่างเดียวเลย ถ้าเกิดว่าไม่มีก็จะต้องแกะใหม่ พอแกะเสร็จปุ๊บก็ร้องขอ UNESCO อะไรประมาณนี้ครับเป็น step step ของเขาไปก็เป็นอะไรที่หลายคนก็มองว่ามันน่าจะเป็นก็แหละมันมีขั้นตอนแบบนั้นจริง แล้วก็ลักษณะเป็น ไอ โอ ที่บิดเบือนด้วย โซเชียลไทยก็ทำไว้ จะว่าเล่นๆหรือก็ไม่ใช่นะครับ น่าจะเอาจริงแหละ ลักษณะมันเป็นแบบนี้จริงๆครับ ก็คือเล็งสิ่งที่อยากขโมยก็คืออันไหนมันสวย ก็ต้องดูก่อนนะครับว่าอันไหนที่มันนิยมในบ้านเขาแต่ว่าไม่ใช่ของตัวเองอย่างเช่นชุดไทยหรือว่ามวยไทยอะไรต่างๆ หรือเยอะแยะมากมายนะครับที่โดนเคลมไปเนี่ยชุดนักเรียนด้วยเล็งไว้ก่อนเลย ข้อสองก็คือหาที่กำแพงวัด มีหรือเปล่า ถ้ามีก็ถ่ายที่กำแพงวัดเลยแล้วก็มาโชว์ว่าเอ๊ะมีนะ ตัวเองเป็นต้นฉบับนะ <laughs> ก็อย่างที่บอกนะครับมันไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะไม่มี ต่อให้มันมีที่กำแพงก็จริงนะครับ มันไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะไม่มีเลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเขาก็บอกว่าต้องแกะใหม่ประมาณนี้ จากนั้นก็มีการตกแต่งภาพเอาธงชาติมาแปะไว้เลยว่าเป็นของตัวเอง ตัวเองเป็น original อย่างที่เราเห็นนะครับเขามักจะมีสองภาพเทียบกัน ภาพของตัวเองเป็น original แล้วก็ภาพไทยก๊อปปี้ จากนั้นก็ปฏิบัติการ ไอ โอ ครับ Information Operation ก็คือป้อนข้อมูลเท็จในโซเชียล อ้างนู่นอ้างนี่อะไรต่างๆ นานา แล้วก็ step ต่อไปนะครับ เป็น step ที่จริงๆก็เป็นเรื่องของทางรัฐบาล แต่ว่ามันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆ ลักษณะแบบนี้เลยนะก็คือร้องขอ UNESCO ขึ้นทะเบียนได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไร แต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าไอการขึ้นทะเบียน UNESCO ไม่ได้หมายความว่าตัวเองเป็น original นะครับ มันหมายความว่ามันมีร่องรอยอารยธรรมความเจริญอะไรที่นั่น แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามีที่อื่น มันไม่ได้หมายความว่าไม่มีที่อื่นนะครับ ที่อื่นก็อาจจะมีก็แค่บอกได้ว่าตัวเองมีร่องรอย แล้วก็ทาง UNESCO ก็อาจจะรับรองว่าเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่แตะต้องไม่ได้ ตัวเองก็มีอะไรเงี้ยนะครับผมก็อยากได้อะไรก็ร้อง คือพอมีข้อมูลอะไรปุ๊บก็ร้อง UNESCO แล้วก็เอาข้อมูลพวกนี้ไปให้ UNESCO ดูนะถ้ามันได้ผ่านก็ผ่าน อย่างผ้าขาวม้านะครับ พอเราจะยื่น UNESCO เขาก็มาเลยโปรโมทผ้ากรอมาอะไรต่างๆนานา อันนี้ก็เป็น step ที่ทางฝั่งโซเชียลไทยเขาวิเคราะห์ไว้นะครับว่ามันเป็นประมาณนี้จริงๆ อย่างกางเกงช้างนี่ก็เอาแล้ว <laughs> ก็ว่ากันไปครับเรื่องนี้ แต่ว่าหลายคนก็มองว่ามันก็มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆเขาทำแบบนั้นจริงๆเลย มันจะทุกเรื่องเกินไป เราก็ชี้แจงก็ไม่ไหวนะครับเขาก็มาบิดเบือนใช้วิธี ไอ โอ ซึ่งอันนี้เรื่องความขัดแย้งพวกนี้ก็คงจะมีต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ